สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับ เตารีดหล่อโบราณหลวงพ่อจำเนียร วัดถ้ำเสือนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดนะครับ รุ่นเหยียบน้ำทะเลอันดามันนะครับ พิมพ์เตารีดวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่นะครับ คือที่ต้องมารีวิวคือว่ารุ่นนี้เนี่ยมันมีตัวสองแบบ คือแบบหนึ่งคือหล่อโบราณที่จะรีวิวนี้ กับแบบหนึ่งคือการหล่อฉีด ซึ่งราคามันไม่เหมือนกัน แบบหล่อฉีดนะครับ วันนี้ปีหกหนึ่งใช่ไหมก็ยังเล่นกันอยู่ร้อย สองร้อย สามร้อยนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นตัวนี้ก็เป็นพันขึ้นไปนะครับผม ก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดู เพราะว่าแม้แต่คนกระบี่เองอ่ะก็ยังไม่ไม่รู้ว่า ตัวหล่อโบราณเป็นแบบไหนนะครับ ตัวหล่อฉีดเป็นแบบไหนนะครับ อ่า อันนี้เป็นตัวหล่อโบราณนะครับ อย่างแรกเลยที่เพื่อนๆต้องดูก็คือว่าตัวหล่อโบราณเนี่ยจะมีผิวสีเงินนะครับ กระจายอยู่ทั่วองค์พระเลยตรงไหนที่ที่ไม่ถูกมือก็จะเป็นผิวผิวเงินนะครับ เป็นทองเหลืองหล่อคือหนักไปทางทองเหลืองนะครับ ผิวเงินจางๆนะครับ ผิวเงินจางๆเนี่ยอยู่ทั่วองค์พระหรือไม่ก็ตามในซอกนะครับ ผมจะมีอยู่ตามซอกตัวหนังสือนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ หล่อโบราณของหลวงพ่อทวดหลวงพ่อจำเนียรเนี่ยเขาจะตอกโค้ดนะครับ คือหล่อเสร็จนะครับหล่อเสร็จแล้วมาต่อโค้ดนะครับเนี่ยโค้ดจะตอกไว้ตรงนี้ มาต่อโค้ดนะครับอันนี้สร้างแค่พันองค์นะครับผมเห็นโค้ดไหมครับ รุ่นนี้สร้างพันองค์นะครับ ตัวหล่อโบราณคือพอทำแล้วพิมพ์มันแตก พิมพ์พอพิมพ์มันแตกแล้วทำให้ต้องเอาพระที่เป็นหล่อโบราณเนี่ยไปถอดแบบและเอาไปฉีดนะครับ พระเพราะฉะนั้นพระที่ฉีดก็จะมีตัวโค้ดออกมาเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ชัด โค้ดจะไม่คมชัดนะครับ โค้ดจะไม่ชัดตัวหล่อโบราณเนี่ยทำได้พันองค์นะครับ ทีนี้ต่อโค้ดนะครับ ก็มาดูตามใต้ฐานนะครับ หล่อโบราณเขาก็จะมีช่อใช่ไหมครับ ก็มีจะมีรอยตัดช่อนะครับ มีรอยตัดช่อที่บัว รอยตัดตรงไหนมีเนื้อเกินก็จะแต่งนะครับ ก็จะมีรอยแต่งนะครับผม เนี่ยก็จะมีแต่งรอยตะไบนะครับ รอยตะไบแต่งเอาเนื้อเกินออกครับผม เนี่ยก็อันนี้ก็เล่นกันเป็นพันนะครับ เดี๋ยวจะผิดราคานะครับผมก็เลยเอามาแนะนำกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมครับ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม ผมจะพยายามพัฒนาแล้วก็หาพระมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ